โลกของเรากำลังหมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีเปลี่ยนไปทุกวัน มีอาชีพใหม่เกิดขึ้น ในขณะที่บางอาชีพก็ค่อยๆหายไป ทักษะที่เคยเป็นที่ต้องการอาจไม่พอสำหรับอนาคตอีกต่อไป ถ้าเราหยุด โลกจะก้าวนำหน้าเราไปทุกวัน ถ้าเราเรียนรู้ เราจะก้าวทันอนาคต แต่ถ้าสามารถปรับตัวและเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราจะสามารถสร้างโอกาสให้กับชีวิตและเติบโตไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงได้ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไม่หยุด คนที่หยุดเรียนรู้ก็คือคนที่กำลังล้าหลังโดยไม่รู้ตัว แต่คนที่พร้อมจะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ฝึกฝนทักษะที่จำเป็น คือคนที่สามารถปรับตัวและสร้างอนาคตที่มั่นคงได้ แม้โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม การเรียนรู้ไม่จำกัดแค่ในห้องเรียน แต่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยใดก็ตาม การอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราพัฒนาความคิด เปิดมุมมองใหม่ๆ และพาเราก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ทุกที่คือห้องเรียน ทุกเวลาเป็นโอกาสของการเรียนรู้ เราสามารถเรียนรู้ได้จากหนังสือที่ดี จากบทสนทนากับผู้อื่น จากประสบการณ์ทำงาน หรือแม้แต่จากข้อผิดพลาดของตัวเอง เพราะทุกช่วงเวลาของชีวิตล้วนเป็นบทเรียนที่มีค่า หากเราเลือกที่จะเรียนรู้ ห้องสมุดไม่ใช่เพียงแค่สถานที่เก็บหนังสือ แต่มันคือขุมทรัพย์แห่งปัญญา คือพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ได้เติมเต็มความรู้ และได้เติบโตผ่านการอ่าน การค้นคว้า และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เราสามารถเรียนรู้ได้มากกว่าตัวอักษรบนหน้ากระดาษ เพราะในห้องสมุดมีทั้งกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การฝึกทักษะเสริม การอบรม และเวิร์กช็อปที่ช่วยให้ทุกคนได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้น และเมื่อเราเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เราจะพบว่าชีวิตเรามีทางเลือกมากขึ้น มีโอกาสมากขึ้น และมีพลังที่จะก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ห้องสมุดคือขุมทรัพย์แห่งปัญญา เปิดให้ทุกคนก้าวเข้ามาเรียนรู้ได้เสมอ เพราะทุกคนมีศักยภาพในการเติบโต เพียงแค่เปิดใจและเริ่มต้น อย่าหยุดเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้ตลอดชีวิตคือกุญแจสู่ความสำเร็จ Lifelong Learning ไม่ใช่แค่เรื่องของอนาคต แต่เป็นเรื่องของปัจจุบัน ถ้าเราไม่หยุดเรียนรู้ โอกาสก็ไม่หยุดมาหาเรา